เชื่อพี่ สมัยนี้นะต้องใช้สื่อในการบอกรัก เราโทรไปในรายการเพลงนะ แล้วก็ขอเพลงรักเพราะๆสักเพลงหลังจากนั้นสารภาพรัก รับรองว่าใครได้ฟังนะหัวใจละลายทุกคน
โถพี่ครั้งนี้ได้ผลแน่นะ
เชื่อมือพวกพี่นี่
เพราะเราคือมืออาชีพ เฮ้ยทำไมสมัยนี้รายการวิทยุมันโทรติดยากจังเนาะ
มันไม่ได้เขาโทรเองเขาโทรเอง
เอ้า
โอ้ย
ติดไปนะ
ฮัลโหล รายการวิทยุเหรอครับ รอสักครู่นะครับ ลุยเลยลุยเลย
ลุยเลยโชคดีนะโชคดีนะ
ขอบคุณมากครับ
ไปไปพี่ไปเปิดวิทยุ
ครับโอ้ยรอได้รอได้ครับรอได้ครับ
เปิดเสียงดังๆหน่อยต้นข้าวจะได้ได้ยิน
เอาละครับตอนนี้ช่วงเพลงก็จบลงแล้วถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยมานานแล้วครับขณะนี้ก็มีสายมารอพร้อมที่จะเล่าเรื่องอยู่แล้วครับสวัสดีครับคุณพระอาทิตย์
สวัสดีครับผมพระอาทิตย์นะครับ อ๋อเรื่องเล่าเหรอครับโอ้ยเรื่องเล่าเนี่ยผมมีเยอะเลยครับ คือตอนนี้ผมอยู่กับผู้หญิงคนคนหนึ่งนะครับ ผมพยายามจะทำให้เขาประทับใจอ่ะจะทำเท่าไหร่ก็ทำไม่สำเร็จ คือว่า เธอเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่อ่ะจะออกโหดหน่อยๆครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเลย ผมก็เลยโทรมาที่รายการพี่เผื่อเธอคนนั้นอ่ะจะฟังอยู่ เธอชื่อว่าต้นข้าวครับ
ต้นข้าวเหรอครับ แล้วต้นข้าวเนี่ยตายไปนานหรือยังครับ
หืมตายเหรอไม่นะครับต้นข้าวยังอยู่
ยังอยู่เหรอครับโอ้โหท่าทางเธอจะเฮี้ยนมากๆเลยนะครับตายแล้วยังไม่ยอมไปผุดไปเกิดอีก
พี่ต้นข้าวยังอยู่เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ครับผม
โอ้โหนี่คุณยังเก็บศพของเธอไว้อีกเหรอครับ
ฮะ
โอ้โห ช่างน่ากลัวจริงๆแล้วนิมนต์พระมาสวดส่งวิญญาณหรือยังครับเนี่ย
พี่สวดอะไรต้นข้าวเขายังไม่ตาย
เอา แล้วถ้าเธอยังไม่ตายแล้วน้องจะโทรมาที่นี่ทำไมครับนี่มันรายการเรื่องเล่าตายโหงเขาโทรมาเล่าเรื่องผีกันเว้ย
ฮะ เรื่องเล่าเรื่องผีเหรอเออ
รายการอื่นมันโทรติดยาก
นายพระอาทิตย์ นายเคยบอกรักฉันในรายการเล่าเรื่องผีงั้นเหรอ
<laughs> มันผิดทางเทคนิคนิดหน่อยผมขอตัวก่อนนะ พี่ครับ
ลูกค้าแล้วไง
พี่ นี่พี่สองคนเนี่ยจะแปลงร่างเป็นโจรปลอมตัวเข้าไปทำไม่ดีมีลายโซ่เนี่ยนะ
เขาเรียกว่าสถานการณ์เนี่ยสร้างวีรบุรุษเว้ย
ใช่
ดู น้องสาวคนสวย น่ารักหมวยอิ่มไง ไปเดินเรื่องพี่ไม่น้อง
อย่ามายุ่งนะช่วยด้วยช่วยด้วย
พอแหกปากช่วยด้วยหลังจากนั้นปั๊บเอ็งโผล่มาเลย เอ็งนี่ขี่ม้าขาวมาช่วยนางเอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วโผล่ปั๊บแบบแมนๆอ่ะหลังจากนั้นพลอยมาปั๊บเอ็งกับข้าเนี่ยมาบู๊กันต่อต่อต่อบู๊กันไปบู๊กันมาแต่ว่าเบาๆนะเว้ยข้าไปคิวบู๊เดี๋ยวพลาดไปเสร็จปั๊บแค่สองคนเนี่ยสู้เองไม่ได้วิ่งหาตุ๊กตุ๊ก
นี่ และจำไว้อย่างหนึ่งเลยนะ แกก็ต้องทำเป็นล้มแล้วก็เจ็บ แล้วก็เอามือกำเลือด แล้วก็เออ โซ่ ปลอดภัยผมก็ดีใจแล้ว แต่ผมไม่รอดแน่
ติ๊ด
ผมอยากจะบอกกับคุณว่า
ติ๊ด
ผมรักคุณ
ผมก็รักคุณติ๊ดคุณจะเป็นไรนะ
ขอบคุณนะ
ไม่นะ
ผมไม่ไหวแล้ว
ติ๊ด ติ๊ดไม่นะคุณต้องอะไรนะติ๊ด
ผมมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยเพราะความรักของคุณ
ฉันบอกคุณแล้ว
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณติ๊ด
โอ้ยพี่
พี่ พี่อะไรพี่ทำแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่สงสัยเหรอฮะ อยู่ดีๆคนถูกแทงเลือดออกเต็มขนาดนี้ จะฟื้นได้ไง
เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งรักไงถึงแม้โดนแทงก็หายได้
ใช่ เอ็งเชื่อฉันสองคนนะเว้ยรับรองว่าแผนเนี้ย work แน่นอนฟันธง เห็นไหม
ถ้ามันทำได้จริงก็ต้องลองดู
นี่ไอ้ติ๊ด ค่าไอเดียค่านักแสดงและค่าความคิด มา อย่าคิดว่าค่าตัว
มึงถือว่าช่วยกันนะเนี่ย
มือ
โอ้โห แผลทองหรือไง
ดีมาก น้องสาว สวยหมวยหญิงเดินแล้วพี่
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย ร้องอย่างนี้คิดว่าจะมีคนมาช่วยหรือไงจ๊ะ ไม่มีหรอกไปไปเที่ยวกับพี่ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ทำไรโซ่อะ อย่างพวกแกเนี่ยมันต้องเจอฉัน
อะไรเฮ้ย โอ้ยหมัดหนักซะด้วยโอ้ย เฮ้ย มันตายแล้วนี่ต้องสู้สิวะเฮ้ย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  เฮ้ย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 
พี่พี่พี่มันเป็นโจรกระทืบมาเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 
ติ๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจ๊ะ โอ้ โอ้ ฉันถูกแทงโอ้
ติ๊ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติ๊ดติ๊ดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะประมาณให้
เออไม่ต้อง แค่เธอปลอดภัย ฉันก็ดีใจแล้ว
โอ๊ยติ๊ดติ๊ด
ขอขอจับมือเธอเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ไม่ติดติดนายจะไม่เป็นอะไรนายจะต้องไม่เป็นอะไร
ก่อนฉันจะตาย เธอมีอะไรจะพูดกับฉันไหม
นายต้องรอดติดนายต้องรอดไม่เอานายอย่าเป็นอะไรนะติด
ไม่ไหวแล้วฉัน
ติด ติด
ละ ก่อน
เต้นอย่าเพิ่งหลับนี่เต้นนี่ถ้านายหลับไปฉันจะอยู่กับใครฟื้นขึ้นมาช่วยฉันหน่อยเต้
เธอ ช่วยชีวิตฉัน มันปาฏิหาริย์เลย ฉันเห็นแสงสว่างในความฝัน
จะรีบฟื้นขึ้นมาทำไมคะ ฮะหลับไปหลับไปหลับไปก่อนตาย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 
เอ้ย อะไรอะไรของเธออะ
แกล้งตายไงนะ
ฮะ
แกล้งตายสิเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะบอก
ก็ฉันฟื้นมาแล้วนี่ไง
นี่ นายไม่ได้ถูกแทงจริงใช่ไหม
เอ้า รู้ด้วยเหรอ
เอ้าฉันรู้แต่แรกแล้วว่าโจรสองคนนั้นเนี่ยนะก็เป็นพี่สังกอบกับพี่องเหวงใช่ไหมมุกเนี้ยมุกเดิมๆฉันรู้น่ะเป็นไงฉันเก่งไหมร้องเต้นเล่นละครฉันว่านี่นะฉันจะไปสมัครเป็นดาราเป็นนักแสดงดีไหมเอางี้เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานอนลงไปแล้วฉันจะเล่นให้จบนอนสิ ไม่เป็นไรนะ ก่อนให้ใครฉันจะร้องเพลงให้ฟัง รัก รักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ เรื่องราวนั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอให้ความรู้สึกนี้ คิดถึงเธอที่แสนลึก ชีวิตนี้ฉันมีเธอ ความฝัน สักวัน จะไป หา เธอไม่อยากเป็นไรนะ
วิธีนี้เรียกว่ามนเนรมิตนายแค่พาต้นข้าวมาที่นี่ แล้วนายก็บอกต้นข้าวว่า ผมมีอะไรจะบอก หลังจากนั้นนายก็ดีดนิ้วแค่หนึ่งครั้ง ทีมงานที่ซ่อนตัวอยู่ ก็จะออกมาพร้อมกับโต๊ะอาหารดินเนอร์สุดหรูมาวางไว้ตรงนี้
เอามาเฮฮาหน้าซอย